เอาล่ะ ถึงเวลาการฟังบรรเลงเพลงไวโอลินของผมกันแล้ว เดี๋ยวดูสิ วันนี้จะมีแขกผู้มีเกียรติคนไหนที่มารับฟังเสียงเพลงอันไพเราะของผมกันบ้าง ไหนเจอไหนสิ อ้าว หูขึ้นแล้วเจอใครกันนะ โอ้โห แขกผู้มีเกียรติที่รับฟังครั้งนี้เป็นแอนดู ไม่เอาอ่ะ ผมไม่อยากฟังอ่ะ ผมไปหาคนอื่นดีกว่า จะบรรเลงคนคนนั้นคงจะฟังแล้วเขาคงไม่เข้าใจนะ เขาคงอยู่แต่ในดินอยู่นั่นแหละ โอเค เดี๋ยววางปิปเปอร์ไปเราได้เสียงเครื่องถอดรหัส โอเค เราไปดูซิว่ามีใครอยู่บนนั้น ดูเหมือนว่าจะเป็น อ๋อ คุณบาร์เทนเดอร์ คุณบาร์เมด คุณบาร์เทนเดอร์นั่นเองนั่งกระโดดไปแล้ว ไหน อย่าเพิ่งหนีสิ ฟังเสียงเพลงผมก่อนสิ เอาไฟดังขึ้นนะนะ ตัววนไปแล้ว อ้าว ไม่โดดหน้าต่างก็หน้าแหกสิจ๊ะ โอ้ ทำไมไม่ฟังดีอ่ะ ไม่ฟังดีก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงซะ โอเค จิกหัวมันขึ้นมา โอเค ไปฟังเพลงกับผมกันดีกว่านะ ฟังข้างบนมันธรรมดาไปห้องใต้ดินดีกว่า เพราะกว่าเยอะ <laughs> เอาจับนั่งในสุดเลยดีกว่า โอเค อ้าว หูขึ้น แสดงว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะ ไหนดูซิว่าใครจะเป็นคนต่อไป โอ้โห แอนดู เอามันมุดดินแล้วกลายเป็นตัวตัวแล้ว ไม่โดน ขอ ขอตีดหน่อย ไม่โดน ขอตีแน่อีกทีหนึ่ง จะหนีไปไหนครับ ไง กลับลงมานี่หน่อยสิ ฟอนต้าเพลงสวยๆ เอาเราแบบเพลงมันเล็กโน้ตฟีฟ้าพูดดีหรอก แล้วก็ไอ้แน่ ไม่ต้องฟัง ลงไปฟังคุยกับรากมะม่วงซะ โอเค โอเค ระวังปีเปอร์ขึ้นไปนะครับ จะได้ฮิวช้าๆ ดูสิ ใครจะมาช่วยไหม หูไม่ขึ้นนะ ถ้าหูไม่ขึ้นก็จิกหัวมันขึ้นมา ไปนั่งฟังคนหนึ่งไป ไปห้องใต้ดินเลย ไป ฟังอีกคนหนึ่งนะ เอาละ ไหนดูซิว่าใครจะมาช่วยไหม อ้าว หูขึ้นแล้วครับ เอ๊ะ โอ้โห เป็นนักกีฏวิทยาคุณเมลลี่นี่เอง ไหน จะไปไปไหน นักฮิต จะลงมาไหน กลับมาได้ กลับมาได้ ไม่โดน ฟอนต้าเสียงมันเลงที่คาดหนึ่งฮิต แล้วก็ลงไปคุยกับรากมะม่วง ไปฟังเพลงกับคุยรากมะม่วงเนี่ยดีที่สุด ใส่วางปีเปอร์ไป จะได้ไม่ต้องลุก โอเค โอเค มีใครมาไหม หมอมาไหม เหมือนหมอจะยังไม่มานะ โอเค โอเค ไม่มีใครมางั้นก็ไปฟังอีกคนหนึ่งเลย นั่งเก้าอี้ไปอีกคนหนึ่งเลย โอเค หูขึ้นแล้วครับฮะ หูขึ้นแล้ว โอเค อ่า นั่นไง หมอมาแล้ว อ่า หมอมาแล้ว แมลง มีแมลงอีก โอเค วางโน้ตไป หนึ่งฮิตสวยๆ แล้วก็ลงไปคุยกับรากมะม่วง เอาแมลงอะไร แมลงอะไรฮะ แหม จะฟังเพลงดีๆกันเนาะ เออ ฟังเพลงดีๆกันหน่อยสิ ไป จับวางเก้าอี้เป็นคน การแสดงของผมจบลงสวยๆแค่นี้จ้า <laughs>